น้อย นี่แกแกล้งตาบอดเหรอแกคิดว่าฉันไม่รู้หรือไงฮะ เฮ้ย มีคนมา อย่าเสียงดังด้วย นี่ ออกไปอย่าเสียงดังกูมีอาวุธเฮ้ย
เซ็กซี่จริงๆเลย
ทำไมป๊อปทำกับฉันแบบเนี้ย ฉันอุตส่าห์รีบกลับบ้านเพื่อมาเซอร์ไพรส์ป๊อปอะ ทำไมอะทำไมผู้ชายถึงได้เหี้ยขนาดนี้ทำไมอะทำไม ฉันกับป๊อปอะ เราคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียน จนเราตัดสินใจแต่งงานกันนะ แต่ฉันไม่คิดเลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับฉันน่ะ ฉันมันแย่ตรงไหนหรอ ฉันทำอะไรไม่ดี ทำไมป๊อปถึงต้องมีคนอื่นน่ะ
ออกไปเคลียร์เลยไหม เดี๋ยวฉันช่วยเอง
แต่ มันจะดีหรอ คือ ฉันยังไม่พร้อมยอมรับความจริงเลยอ่ะฉันกลัวเสียป๊อปไปอ่ะ
เฮ้ย แต่เธอก็เห็นกับตาแล้วนี่ว่ามันทำอะไรอ่ะ แต่งงานกันไปนะมันก็ทำอีก คู่ชีวิตอ่ะ คือคนที่จะอยู่กับเราตลอดไปนะเว้ย
เฮ้ย มึงใครวะ จะทำอะไรอ่ะ ดาวมันอยู่ที่นี่ได้ไงอะแล้ว มันทำอะไรดาวหรือเปล่า งั้นเดี๋ยว ผมไปโทรแจ้งตำรวจกันนะ
โอ้ย นี่กูทำอะไรของกูเนี่ย นี่กูเป็นโจรนะเว้ยกูต้องปล้นของมีค่าดิวะ ไม่ได้ให้ไปให้คำปรึกษาเรื่องความรัก โอ้ย เฮ้ย
ไม่รู้ว่าพี่ป๊อปจะเก็บยายเฉิมนั้นไว้ทำไม เฮ้ย ฉันละเบื่อ
ป๊อป
ดาวผมว่าโจรมันคงหนีไปได้ไม่ไกลอ่ะเดี๋ยวผมตามไปก่อนนะคุณรออยู่ที่บ้านนะ ดีนะที่โจรมาได้จังหวะพอดีไม่งั้นพี่ซวยแน่เลยพิมพ์ เอ้า พิมพ์ไปไหนวะ เฮ้ย ไม่ทำอะไรวะ ปล่อยแฟนกูด้วย
มึงอย่าเข้ามานะเว้ย ไม่งั้นอ่ะกูยิงจริงด้วย แต่กูจะยิงคนไหน มันก็เรื่องของกู
เฮ้ยหนุ่ม ค่อยๆพูดค่อยๆจาก็ได้ ฉันสัญญาว่า ฉันจะไม่แจ้งตำรวจแต่ ปล่อยแฟนฉันมากนะ
อุ๊ยตายละ กูเห็นแก่ความรักของมึงก็ได้ งั้นมึงช่วยบอกกูหน่อย ว่าคนไหนอะ แฟนมึง
คือ
เฮ้ย สมองมึงเสื่อมหรือไงวะฮะ ไหนคนไหนแฟนมึง ถ้ามึงไม่บอก งั้นกูจะยิงอีนี่ หรืออีนี่
เฮ้ยใจเย็นดิวะเดี๋ยวปืนก็ลั่นหรอก
แล้วมึงลีลาทำส้นตีนเลยล่ะ นั่งลง กูจะยิงแล้วนะ
เฮ้ย อย่า พิมพ์ คุณเป็นอะไรไหมอะ
ป๊อป
ดาว ปืนปลอมเหรอวะ ดาว คือ
คือ เห็นฉันเป็นควายเหรอ ไม่ต้องแก้ตัวแล้วป๊อป ทุกอย่างมันชัดเจนแล้ว
ฮัลโหลพิมพ์คุณหนีไปก่อนเลยนะ ไปรอผมที่รถให้ผมรีบตามไป ดาว ผมขอโทษนะ ผมไม่อยากหลอกคุยต่อไปแล้ว เราเลิกกันเถอะ ผมอยู่กับคุณ มันทั้งเหนื่อย ทั้งอึดอัด คุณปล่อยไปเถอะนะ ผมเชื่อว่า คุณต้องเจอคนที่ดีกว่าผม ไปพี่
มันง่ายแบบนี้เลยเหรอ จบง่ายแบบนี้เลยเหรอ
คนไม่ใช่อ่ะ ยังไงมันก็ไม่ใช่ คนไม่รัก ต่อให้คบกันไป50 ปี60 ปี มันก็ไม่รัก มีผู้ชายเป็นแสนนะรอต่อคิวจีบคุณอยู่อ่ะ อย่าไปสนใจมันเลย ใช้ชีวิตให้มันเต็มที่ คุยแม่งให้หลายๆคนไปเลยฮะเอาให้มันถึงคนที่แสนอ่ะ
ทำไมต้องคนที่แสนอ่ะ
ก็เพราะว่าคนที่แสน ดีไง
ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ คุณเป็นโจรคนแรกเลยอะที่ทำให้ฉันตาสว่าง
นั่นดิ ตั้งใจจะมาขโมยของ ดันมาช่วยจับชูซะงั้น
โทษทีนะตอนแรกฉันนึกว่าคุณเป็นผู้ชายอะ
แต่ว่าถึงจะขโมยของไม่ได้เนี่ย แต่ว่า ขอขโมยหัวใจคุณได้ปะครับ ได้นะ
ก่อนจะขโมยหัวใจช่วยแกะเชือกก่อนได้ไหมเนี่ยฮะ
แต่มัดอย่างนี้ก็ตื่นเต้นดีนะ
จะบ้าเหรอ?